หน่วยดำๆหวานหวานเลยจ้าแต่ว่าหน่วยแดงๆส้มๆจ้ะ แม่นหมด สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บ มาจ้า สวัสดีจ้านั่นสิพามาเก็บอันแบล็คเบอร์รี่จ้ามื้อนี้มาเก็บแบล็คเบอร์รี่ มาเที่ยวแล้วก็เลยมาสำรวจป่าจ้าโอ้โหดำดำดำสุกหน่วยบักใหญ่เลยจ้าเนี่ย จ้ะ หวานหวานจ้า มันอยู่ข้างแม่น้ำนะจ้ะ ลุกลุก โอ้ยระวังน้ำจ้ะ จ้ะ มัดเลยจ้ะ นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆจ้าจ้ะ จ้ะ หวานหวานจ้าหวาน ข้างหลังเท่ากับเมีย เก็บได้เต็ม มันเป็นปางสิจ้า แมนเมื่อจ้าไม่จะเป็นอุ้มๆนะมัน
ระวังหนามด้วยจ้าระวังหนาม
นี่จ้า ดกแห้งจ้าคุณ นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ บ่จ้าแบล็คเบอร์รี่จ้านี่แบล็คเบอร์รี่หมดเลยจ้านี่ จะหมากใหญ่ๆ จ้ะ แอปเปิลก็มีจ้ะ